ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่อง การต่อ รีเลย์นะครับรีเลย์ห้าขาเอาไปประยุกต์ใช้งาน ต่อ ระบบไฟฟ้า ของรถยนต์นะครับใช้งาน ประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่างครับ เรามาคุยกันก่อนครับ เรื่องรีเลย์รีเลย์ห้าขาก็คือเป็นเป็นระบบ สะพานไฟครับ สะพานไฟเป็นการตัดต่อเหมือนคล้ายๆเป็น สวิตช์เปิดปิดไฟครับแต่มันมันไม่ได้เปิดตรงครับมันจะผ่านตัวนี้เหมือนคล้ายๆแบบเป็นตัวกรองครับตัวตัวกรองกระแสไฟฟ้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ย กันไฟลัดวงจรหรือ ทำให้ไฟ เครื่องยนต์ จากเราดึงมาใช้งานโดยตรงเนี้ยมันจะทำให้ไฟ ไฟไฟไฟแบบลัดวงจรหรือแบบไฟกระชากอะไรประมาณเนี้ยก็ถ้าผ่านรีเลย์ได้มันก็ยิ่งดีครับสมมุติว่าหลอดไฟตัวนี้ครับ ถ้าเราต่อตรงใช่ไหมเราก็จิ้มบวกลบมันก็ติดเลยแต่ถ้าเราต่อผ่าน รีเลย์ห้าขามันก็ผ่านการกรองจากตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันกระแสไฟเกินหรือกระแสไฟอะไรประโยชน์หลายอย่างครับแต่เท่าที่ศึกษามาก็ได้แค่นี้ครับแต่มันก็ เราต่อผ่านรีเลย์ก็ดีที่สุดครับ เพื่อป้องกันระบบวงจรไฟฟ้าต่างๆอาจจะทำให้ ไฟฟ้ารถยนต์ที่เราใช้งานอยู่ไป มีผลกระทบอะไรหลายอย่างเราต้องผ่านรีเลย์ทำให้มันถูกต้องตาม ไอ้ วิศวกรเขาสร้างขึ้นมาแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันรีเลย์ห้าขาครับอ่าเดี๋ยวมาดูว่ามันจะมี หน่วยมันจะเป็นยังไงต่อยังไง มันจะมีรหัสบอกอยู่ครับอ่านี่อันนี้ขั้วมันนะขั้วปลั๊กมัน อ่ะ อันนี้คือตัวแม่มันอันนี้คือตัว อ่า ตัวปลั๊กที่เสียบแล้วก็เอาเอาสายโยงเอาไปใช้งานอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน จะมีขั้วอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเขียนแผนทางให้ดู ปึ๊บอ่าเป็นกล่องนี้เนาะ สี่เหลี่ยมนี้ปึ๊บอ่า ขั้วนี้ ขั้วนี้คือสามสิบนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เป็นอย่างนี้ สองตัวนี้คือแปดเจ็ด แปดเจ็ดนี่เอาเป็นไฟออกนะครับอ่า ไฟ ไฟออก ใช้งาน อ่าเป็นไฟออกใช้งานนะครับอ่าส่วนด้านข้าง ด้านข้างนี้นะครับด้านข้าง อ่า จะเป็นแปดหก กับแปดห้าอ่ะ ประมาณนี้ครับ มองเห็นไหม ขั้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือประกอบด้วยขั้วสามสิบ แปดเจ็ด แปดเจ็ดมีสองขั้วนะครับ เป็นไฟออกครับ ออกไว้ใช้งานเพื่อจะเพื่อผ่านกล่องรีเลย์แล้วก็ไปใช้งานใช้ได้สองขั้วครับอาจขั้วนี้อาจจะไปต่อไฟหน้าขั้วนี้อาจจะไปต่อไฟ พัดลมที่เราแปลงมาอะไรเงี้ยอ่าเอาไปใช้งานได้สองทางเงี้ยอ่า แล้วก็ ส่วนตัวนี้ ต่อขั้วบวกนะครับ อ่าต่อ ต่อบวกนะครับอ่าต่อบวก ไอ้ส่วนตัวนี้ ต่อลบนะครับอ่า เห็นไหมครับ สามสิบต่อขั้วบวก เอ่อแปดหกต่อตัวเอ่อต่อขั้วลบเอ่อแล้วก็แปดห้า แปดห้าเป็นไฟ เอ่อเป็น เป็นการตัดต่อครับเหมือนแบบเราทำสวิตช์ขึ้นมาเพื่อจะ ต่อนะครับ สวิตช์ต่ออ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูดูภาพดีกว่าอาจจะไม่เข้าใจ อืม อ่ะเดี๋ยวผมเสียบนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปเลย เสียบไปนะ อืม อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูตามนี้เลย อ่ะ ตัวนี้สีน้ำเงินเนาะเป็นเป็นไฟบวก อ่า อ่ะตัวนี้ไฟบวก เสร็จแล้วก็แปดหก สีส้มนี้นะครับเป็นไฟลบ อ่ะ ส่วนนี้เป็นไฟ สวิตช์ตัดต่อ ก็อาจจะแบบ ไฟเหมือนเราทำปุ่มกดอะหรือปุ่มเปิดไฟเงี้ยยิงไฟเข้าเส้นนี้ ยิงไฟเข้าเส้นนี้เพื่อจะให้กล่องตัวนี้ทำงานแล้วก็ไฟออกสองทางครับออกสองเส้น อ่ะผมขอใช้ใช้เส้นเดียวแล้วกันเส้นสีแดงนั่นกันเอาไฟขั้วแปดเจ็ดขอใช้เส้นเดียว อ่ะ ปึ๊บ วิธีต่อนะครับตัวนี้เข้าขั้วแบต ขั้วบวกแบตเตอรี่ตัวนี้เข้าขั้วลบอ่ะ ถ้าสมมุติเราต่อตรงใช่ไหมถ้าเราต่อตรงอ่ะสมมุติขั้วนี้ขั้วลบ เอามาพ่วงกับไอ้ขั้วไฟเลยนะครับ อ่าอันนี้ขั้วลบ ถ้าต่อตรงก็คือตัวนี้แบตเตอรี่เรามาจิ้มตรงนี้ไฟก็ติดเลยครับอ่าแต่ ผมต้องผ่านรีเลย์อ่า ผ่านผ่านรีเลย์ห้าขาก็คือไฟออกไฟตัวนี้อ่าไฟ แปดขั้วแปดเจ็ด อ่า อันนี้ขั้วลบขั้วบวกตัวนี้เป็นไฟตัดต่อครับก็คือต่อจาก ไฟบวกแล้วกันอ่าเป็น เป็นไฟบวกถ้าเราจิ้มบวกปุ๊บไฟก็จะวิ่งครบวงจรก็ยิงออก ขั้วแปดเจ็ดนะครับก็ทำเป็นสวิตช์ต่อ ผมเป็นทำทำสวิตช์ไฟพ่วงมาจากไฟ ไฟบวกนะครับอ่า ก็ถ้าเราจิ้มต่ออย่างนี้ก็คือก็ก็ติดนะครับ จิ้มจิ้ม เข้าหากันเนี้ยก็คือเป็นการตัดต่อครบวงจร อ่ะ เหลือเส้นเดียว เอาไว้ไปตัดต่ออ่ะเดี๋ยวไปดูงานจริงดีกว่า